คานหน้านะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ซ่อมมาแล้วจุกจิกซ่อมไม่จบนะครับ พวก เอ็ม เจ็ดสิบ หกสิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าห้าห้าเจ็ด นะครับผมรถคีบนะครับ ที่มีปัญหาคานชำรุดคานพังซ่อมไม่จบซ่อมแล้วปวดหัวนะครับ เราก็มีคานใหม่มานำเสนอนะครับผมก็มีพร้อมกระบอกเลี้ยวให้นะครับ ของใหม่เลยนะลูกค้ายังไม่เติมน้ำมันเลยนะ ลูกค้าไปเติมเอาน้ำมันเอาเองก็จะมีตำหนิหน่อยหัวอาจจะระบีเบี้ยวหน่อยเพราะว่าขนส่งนะของมันหนักนะครับผมแล้วก็อาจจะมีบิ่นตรงนี้นิดหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ลูกหมูเจียเอาก็ใช้ได้นะครับผมมีตุ๊กตาให้พร้อมนะครับผม ของใหม่เลยตอนนี้มีอยู่ห้าเส้นนะครับมีอยู่ห้าเส้นใครอยากได้ก็ ทักมานะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับ เอ่อพาราเราไม่บอกในตรงนี้นะครับติดต่อมานะครับ บอกไม่ได้เดี๋ยวคลิปมันปลิวนะครับผม ใครสนใจนะครับของใหม่เลยนะลูกค้าคุ้มนะดีกว่าไปซ่อมนะครับดีกว่าไปซ่อมเลย คุ้มมากดีกว่าเราไปซ่อมซ่อมบางทีหมดเยอะนะครับถ้าซ่อมน้อยก็ไม่เป็นไรถ้าใครซ่อมเยอะก็ซื้อใหม่ไปนะครับอะไหล่เดิมก็เอาไว้เป็นอของสำรองก็แล้วกันนะครับผมนะครับประมาณนี้ของใหม่เลยยังไม่เติมน้ำมันนะลูกค้า ดูดิ ครับ ประมาณนี้หากสนใจก็ติดต่อมานะครับ